ตกทางแล้วครับ ดินด่วน หรือว่าจะเอาไมคโครมาวะเนี่ย เอาไมคโครมานี่ แย่เลยนะเนี่ย โอ้ดินเหนียว มันลื่น ดึงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะถลายลงอีกนะ ดินด่วนมาดูแล้ว ไอ้ออยมันถอยตกทาง <laughs> ทางนี้มันลื่นน่าจะน่าจะสไลด์ลงนะ ดูดูรอยมันดึงไว้นะ มันต้องเปิดฝั่งนี้ด้วย เออเปิดฝั่งนี้ด้วยมันถึงจะได้ อย่างนั้นไหลลงไปนู่นเลย
แต่เอาทางนี้ไว้มันก็ร่วงไว้เด้อ
ฝนก็มาครับ เอารถไถช่วยดัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอารถไถช่วยดันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถช่วยดัน ถ้ามันลงไปก็รอให้รถเกี่ยว รอรถเกี่ยวมาดึง <laughs> ได้ยัง เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน เออ อ่ะดันด้วย เดี๋ยวลุงอ่ะลุงดันดันเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไป ไป อ่าได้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  ขี่